สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในช่วงเช้ากันด้วยนะครับ ชด้านของเอ็มบัปเป้ครับตั้งเป้าพาเรอัลมาดริดสยบบาร์เซโลนาที่เบอร์นาเบลนะในวันพรุ่งนี้เกมเอลกลาซิโกนะครับ คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับกำลังทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมนะกับเรอัลมาดริดครับจนคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรสองเดือนติดต่อกัน เอ็มบัปเป้กองหน้าวัยยี่สิบหกปีของเรอัลมาดริดครับเปิดเผยว่าเขามีความสุขกับการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรสองเดือนติดต่อกันพร้อมตั้งเป้านำทีมชุดขาวสยบคู่ปรับสำคัญอย่างบาร์เซโลนาในวันอาทิตย์นี้เพื่อแฟนๆเรอัลมาดริดครับตามการเปิดเผยจากมาก้านะครับ เอ็มบัปเป้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของสโมสรหลังการทำสิบประตูจากการลงเล่นหกนัดซึ่งเป็นเดือนที่สองติดต่อกันที่เขาคว้ารางวัลนี้นะสองเดือนติดละ เอ็มบัปเป้ก็กล่าวบอกว่า ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนอีกครั้งเราชนะมาหลายเกมและทำประตูได้จำนวนมากเรากำลังเดินหน้าต่อไปในเส้นทางของเราและมีความสุขกับแนวทางการเล่นและชัยชนะของเราเราหวังว่าจะรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีนี้ไว้ต่อไป เอ็มบัปเป้นะครับยังพูดถึงเกมเอลกลาซิโกกับบาร์เซโลนาในวันพรุ่งนี้ครับที่เขายกให้เป็นแมตช์พิเศษและต้องการคว้าชัยชนะ ปาเป้ก็บอกว่า นี่คือเกมที่ทุกคนต้องการดูในระดับสโมสรไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าแมตช์นี้อีกแล้วมันเทียบได้กับแมตช์ใหญ่ของแชมเปี้ยนลีกแต่ในระดับลาลีกาไม่มีแมตช์ไหนที่เทียบเท่าเรอัลมาดริดบาร์ซ่าอีกแล้ว แต่เราไม่เพียงแค่ต้องการเล่นเท่านั้นเราต้องการชัยชนะ มันเป็นสัปดาห์ที่สำคัญสำหรับเรามันเป็นการเผชิญหน้ากับยูเวนตุสแต่ละอาทิตย์นี้มันจะเป็นเกมที่พิเศษมากๆเราหวังว่าแฟนๆจะอยู่กับเราพวกเขาจะออกมาเชียร์เราเหมือนเช่นเคยพวกเขารู้ถึงความสำคัญของเกมนี้และเราก็รู้เช่นกันเช่นกัน และเราหวังว่ามันจะเป็นวันที่ดี เอ็มบัปเป้ครับยังพูดถึงฟอร์มการเล่นและความรู้สึกส่วนตัวก่อนลงสนามเขาบอกว่า ผมรู้สึกดีมากผมอยากช่วยทีมเสมอไม่ว่าจะด้วยการทำประตูหรืออะไรก็ตามผมเดินตามเส้นทางของทีมทีมต้องการความช่วยเหลือจากผู้เล่นทุกคนเสมอและผมพยายามช่วยทีมเสมอทีมพร้อมรับมือกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเดือนที่สำคัญสำหรับเราเป็นเกมที่สำคัญและรวมถึงช่วงเวลาที่เหลือของเดือนด้วย เราจะทำในสิ่งที่มาดริดต้องการ นั่นก็คือการคว้าชัยชนะเสมอและเล่นให้ดีเพื่อสาวกมาดริดริสตาทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของประธานเอ็มบัปเป้นะฮะ เรอัลมาดริดครับวางแผนปล่อยน้องเอนดริกไปเล่นที่ลีกเยอรมนี น้องเอนดริกกองหน้าวัยสิบเก้าปีของเรอัลมาดริดครับมีโอกาสย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาช่วงเดือนมกราคมนี้สกายเยอรมันรายงานบอกว่ามาดริดครับวางแผนปล่อยเอนดริกกองหน้าวัยสิบเก้าปีย้ายไปเล่นกับสโมสรในเยอรมันด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเดือนมกราคม เรอัลมาดริดเคยประสบความสำเร็จในการส่งนักเตะย้ายไปเล่นในสโมสรเยอรมันก่อนหน้านี้เช่นอย่างเดนิเอล กาบาคาวที่ย้ายไปเล่นกับเลเวอร์คูเซ่นรวมถึงการปล่อยอัชราฟ ฮาคิมีแล้วก็ฮาเมส โรดริเกรสครับที่ย้ายไปเล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ไบเยิร์นล่าสุดครับมาดริดยังปล่อยทางด้านของอันเดรสครับย้ายมาค้าแข่งกับสตุตการ์ดโดยมีออปชั่นซื้อนักเตะกลับคืนในอนาคต ตามรายงานก็บอกว่ามาดริดกำลังพิจารณาปล่อยเอนดริกย้ายไปเล่นกับสโมสรในเยอรมนีด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมนี้ เพื่อให้เอนดริกเนี่ยมีโอกาสลงสนามมากขึ้นแต่ยังไม่มีการระบุว่าจะเป็นทีมไหนนะครับ ก่อนหน้านี้ครับเอนดริกเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแอร์เบไลป์ซิกแต่ทางไลป์ซิกเองครับลงทุนเซ็นสัญญากับกองหน้าหลายคนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจึงไม่น่าจะเป็นการเอาละ ก็ไม่น่าจะเป็นจุดหมายปลายทางของเอนดริกอีกแล้วนะสำหรับทางไลป์ซิกนะครับ โอ้โหก็รอดูแล้วกันครับแต่มีแผนที่จะปล่อยเอนดริกไปเล่นที่บุนเดสลีกาเยอรมัน อันนี้ก็รอติดตามอีกทีแล้วกันว่าสุดท้ายจะได้ไปลงเอยกับทีมไหนนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ก็คลุมเครือซะเหลือเกินอยู่ที่มาดริดก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับเอนดริก ประสบปัญหาเรื่องของโอกาสการลงสนามนะครับไม่ใช่ตัวหลักของ ชาบิรอโซด้วยอันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับ ไปดูข่าวสารของเฟรมินโลเปสกันหน่อยครับเฟรมินโลเปสย้ำนะครับอยู่กับบาร์ซ่าคือความฝันที่มันยิ่งใหญ่มากๆนะฮะ เฟรมินโลเปสครับยืนยันว่าเขาต้องการค้าแข่งกับบาร์ซ่าต่อไปอีกนานหลายปีพร้อมตั้งเป้าพาบาร์ซ่าเนี่ยบุกสยบชุดขาวในวันพรุ่งนี้ครับ เฟรมินโลเปสครับมิดฟิลด์วัยยี่สิบสองปีเปิดเผยกับสถานีวิทยุกาตาลุญญาเรดิโอนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าการอยู่กับบาร์ซ่าเป็นความฝันที่มันยิ่งใหญ่ของเขาแม้ว่าจะเคยได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดก็ตามนะครับเฟรมินบอกว่า อ๋อมันเป็นความจริงที่มีความสนใจจากเรอัลมาดริดแต่ผมบอกผมน้อยมาก ถ้าพ่อผมถามความเห็นของผมเนี่ยผมคงเลือกบาร์ซ่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของผมผมมีความสุขมากที่ทำให้มันกลายเป็นความจริงและผมหวังว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกนานหลายปี เมื่อถูกถามว่าเกมเอลกลาซิโกบนสังเวียนซานติโกเบเวลวันพรุ่งนี้ เฟรมินโลเปสก็แสดงความมั่นใจว่าบาร์ซ่าจะสามารถตอกย้ำชัยชนะเหนือมาดริดได้นะครับเขาบอกว่า ระดับความมั่นใจของเราอยู่ที่ศูนย์ถึงสิบคำตอบก็คือสิบเราคือบาร์ซ่าและเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมทุกคนในห้องแต่งตัวต่างมีความกระตือรือร้นที่จะคว้าชัยชนะในเอลกลาซิโก ยังมีเกมลาลิก้าให้เล่นอีกมากแต่เรารู้ว่านี่เป็นเกมที่สำคัญมากสำหรับเราและสาวกกูเล่ทุกคน เราจะทุ่มสุดตัวเพื่อคว้าชัยชนะและนำมาสู่ความสุขของแฟนๆบาร์ซ่า เมื่อถูกถามว่าบาร์ซ่าน่าจะเปลี่ยนแผนการเล่นในการเผชิญหน้ากับมาดริดหรือไม่ทางด้านของเฟรมินบอกว่านั่นเป็นเรื่องที่ฮันซิฟลิกต้องตัดสินใจ เขาคือคนคุมเกมเราแค่ทำตามแผนการเล่นและสไตล์การเล่นของเราทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างที่เราเห็นในปีที่แล้วนะครับ สำหรับความจริงที่ว่าตอนนี้เราเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่ผมบอกเลยว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญของฤดูกาลและเราได้แก้สิ่งที่เราทำไม่ดีในเกมล่าสุดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เฟรมินโลเปสนะครับได้เปิดใจนะฮะก็ถือว่ารอติดตามแล้วกันว่าจะสนุกสนานมากน้อยขนาดไหนเนาะเกมเอลกลาซิโก้ครับเรอัลมาดริดเปิดถิ่นซานติโกเบเบลต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาก็ไม่ดึกมากนะครับ สี่ทุ่มกว่าๆนะครับผมนี่ก็ต้องดูแหละฮะเพราะว่า เป็นเกมใหญ่มากๆหลายคนตั้งแต่รอนะครับที่อยากจะดูเอลกลาซิโก้ในครั้งนี้นะครับผม บาร์เซโลนาครับไม่มีแผนดึงฟาติกลับมาจากโมนาโกนะครับ รายงานข่าวจากเดียริโอสปอร์ตครับรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยไม่มีแผนดึงตัวอันซูฟาติกลับมาจากโมนาโกแม้ว่าฟาติจะทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับทางโมนาโกก็ตามนะครับ บาร์ซ่าขยายสัญญากับฟาติออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ก่อนจะปล่อยนักเตะไปอยู่กับโมนาโกด้วยสัญญายืมตัวเพื่อปลดล็อกค่าจ้างจำนวนมากออกจากบัญชีเงินเดือนนะครับฟาติเนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลอย่างเชื่องช้ากับโมนาโกก่อนฟาติเองครับเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นและทำผลงานน่าประทับใจจนถึงตอนนี้ทำไปแล้วเจ็ดประตูจากการลงเล่นทุกรายการหกนัด ตามรายงานก็บอกว่าบาร์ซ่าไม่มีแผนดึงฟาติกลับมาในฤดูกาลหน้านะครับและพวกเขากำลังรอดูว่าฟาติเนี่ยจะสามารถรักษาระดับการเล่นไว้ได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่เพื่อให้โมนาโกใช้ออปชั่นซื้อขาดมูลค่าสิบเอ็ดล้านยูโรนะครับ ส่วนฟาติก็มีความสุขดีในการอยู่กับโมนาโกที่ฝรั่งเศสแม้ว่าเขาจะต้องปรับตัวเข้ากับระบบของเซบาสเตียนโปโกโลยีนะครับเทรนเนอร์คนใหม่ที่เข้ามารับตำแหน่งต่อจากอาดี้ฮึตเทอร์ก็ตามนะครับ ก็ถือว่ารอนะว่าจะฉายแววหรือไม่สำหรับอันซูฟาตินะครับ